คีย์ทองคำฝังเพชรจากหน้าเพจธรรมะจักรวาล กฎแห่งการสะท้อนกลับ กฎแห่งกรรม ผู้ใดชักชวนผู้อื่นสร้างบุญสร้างกุศล ทำความดี แบ่งปันผู้อื่นด้วยใจที่เมตตา ช่วยเหลือสงเคราะห์ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ ผู้นั้นจะมีบริวารที่ดี ได้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี แม้ตกอับก็จะมีคนมาช่วยเหลือ ทำอะไรก็มีแต่คนรักคนสนับสนุน ให้เงินให้ทรัพย์สินก็จะได้เงินทรัพย์สินกลับคืนมา ให้ปัญญาก็จะได้ปัญญาตื่นรู้ ได้มหาปัญญาจากผู้รู้ ให้ความรักก็จะได้รักแท้กลับคืนมา ให้อะไรจะได้แบบนั้น หว่านพืชเช่นใดจะได้ผลเช่นนั้นแน่นอน ยิ่งให้ยิ่งได้ จงเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม มาเติมเต็มสติปัญญาได้กับเพจอาจารย์บัว เก้าหกสามหก สมาธิธรรมะพลังจักรวาลค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เพจเรา และแชร์ออกไปเป็นสะพานบุญค่ะ แล้วจะสะท้อนบุญนั้นกลับมาหาคุณค่ะ กราบขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ